กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านปะ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลจอมพระ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ บ้านปะ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลจอมพระ อำเภอจอมพระ ก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ชื่อหมู่บ้านมาจากการที่สมัยนั้นมีการขุดหนองน้ำที่อยู่ทางทิศเหนือของหมู่บ้าน ซึ่งเป็นที่ลุ่มอยู่แล้ว แต่ขุดไม่เสร็จ จึงเอาดินปะไว้รอบๆ จึงเรียกว่าหนองปะ และนำคำว่าปะมาเป็นชื่อหมู่บ้านตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา วิสัยทัศน์ของหมู่บ้าน น้อมนำวิถีเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่วัฒนธรรมประเพณี คุณภาพชีวิตดี มีสุขอย่างยั่งยืน กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านปะ ก่อตั้งขึ้นเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยท่านกำนันสมบูรณ์เพ่งพิศได้รับเลือกให้เป็นประธานกองทุน หลังจากก่อตั้งแล้วทางคณะกรรมการได้มีการดำเนินงานโดยยึดหลัก ห้า ก ได้แก่ กลุ่ม มีการจัดตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านปะ โดยการส่งเสริมจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอจอมพระ และความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนบ้านปะ โดยได้เข้ารับมอบเงินขวัญถุงพระราชทาน เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กรรมการ มีการคัดเลือกคณะกรรมการโดยผ่านที่ประชุมของหมู่บ้านจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน นำทีมโดยกำนันสมบูรณ์เพ่งพิศประธานกรรมการ และแบ่งผู้รับผิดชอบประจำคุ้ม ดูแลเฝ้าระวังคุ้มจำนวน เก้า คน เก้า คุ้ม หนึ่งร้อยสามสิบสอง ครัวเรือน กติกา มีการจัดตั้งระเบียบกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆของกองทุนแม่ ทั้งในเรื่องการรับจ่ายเงิน สิทธิหน้าที่ ซึ่งระเบียบนี้เป็นข้อตกลงกันของสมาชิก กิจกรรม กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านปะ มีการดำเนินกิจกรรมโดยบูรณาการร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน หน่วยงาน องค์กรในชุมชน ทั้งในด้านการเฝ้าระวัง ตามคุ้มที่มีคณะกรรมการรับผิดชอบ การป้องกันปัญหายาเสพติดผ่านกิจกรรมกีฬาของเยาวชน และการส่งเสริมผู้ป่วยเข้ารับการบำบัด และส่งเสริมอาชีพ เพื่อไม่ให้กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมให้ความรู้ด้านยาเสพติดจากภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เช่น หน่วยงานราชการ ตำรวจ ทหาร เป็นต้น ซึ่งล้วนแล้วแต่ส่งผลดีต่อชุมชนทั้งสิ้น
ทางหมู่บ้านเรามีการจัดกิจกรรม ด้านกีฬาต่อต้านยาเสพติดนะคะ ก็คือเราได้นำเงิน ของกลุ่มนี่แหละค่ะ ไปเป็นการดำเนินการจัดการ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านปะ ได้มีการสนับสนุนให้เยาวชนเข้าอบรม ฝึกอาชีพ และได้สนับสนุนอุปกรณ์การเลี้ยงปลาดุกในกระชัง หลังจากที่ได้ รับการอบรมมา เขาได้มาทำกิจกรรม รายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
กองทุน หลังจากได้รับมอบเงินขวัญถุงพระราชทานแล้ว ทางกองทุนมีการต่อยอดทุนผ่านกิจกรรมต่างๆ ซึ่งถือเป็นทุนศรัทธาที่เกิดจากชุมชน เช่น ผ้าป่ากองทุนแม่ เงินบริจาคจากกองทุนหมู่บ้าน และจากความศรัทธาของคนในชุมชน ปัจจุบันกองทุนมีเงินทั้งสิ้น สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ บาท
เดี๋ยวนี้เด็กเยาวชนมันติดน้ำกระท่อมติดยาเสพติดเยอะเราก็อยากช่วยเหลือแล้วก็อยากเอาเงินส่วนนี้ไปช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสที่ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ให้เขาได้มีโอกาสลืมตาอ้าปากได้บ้าง บางคนก็ไม่มีที่ทำกินไม่มีอะไร เราก็อยากช่วยเหลือค่ะ แล้วก็ อยากดูแลให้ช่วยชาวให้อยากพาการสอดส่องดูแลในหมู่บ้านมี ยี่สิบห้า ตาสับปะรดเรื่องยาเสพติดด้วยค่ะ ช่วยดูแลทุกคุ้มค่ะ
และนี่คือกิจกรรมเพียงบางส่วนของกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านปะ ที่ผู้นำชุมชนเห็นพ้องต้องกันว่า ยาเสพติดคือพิษร้ายที่คอยทำลายลูกหลานของพวกเขา และน้ำพระทัยจากแม่ที่พระราชทานเงินขวัญถุงมาให้ ก็เปรียบเสมือนอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่จะคอยเข้ามาช่วยเหลือลูกหลานและชาวบ้านให้ออกห่างจากภัยยาเสพติดนั่นเอง
พร้อมพลังศรัทธา